สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมทิวนะครับ ทาริศสิริรัตน์
ครับผมอนุรักษ์นิ่มเนตรครับผมชื่อเล่นชื่อกอล์ฟนะฮะ
ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำในตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ทิวกับก๊อฟเนี่ยอยู่ที่บริษัททิปเปิลทีมอเตอร์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ SANY รถขุด SANY นะครับ ดูแล 8 จังหวัดภาคเหนือ ทางด้านการขายและการบริการหลังการขาย
วันนี้พามาชมนะครับน้องเล็กสุดของ SANY นะฮะ คือตัว SY35U ว่ามันดีอย่างไรนะครับ แล้วมันทนทานแข็งแรงแค่ไหนสะดวกสบายแค่ไหนนะครับ เรามาชมกันเลยครับผม
ครับผมเชิญครับ SY35U นี่นะครับ ก็จะเป็นน้องเล็กสุดในเครื่องจักรของ SANY นะครับ SY35U เนี่ย การดีไซน์เนี่ยเราดีไซน์ให้ลักษณะโค้งมนได้ออกแบบให้ใช้ในพื้นที่แคบ หรือว่าพื้นที่จำกัดในเมืองนะครับ ซึ่งขนาดความยาวของตัว track เนี่ยจะอยู่ที่ 2 เมตร ความกว้างเนี่ยด้านหน้าตัวใบเกตนี่นะครับจะเท่ากับขนาดของรถคือ 170 เซนติเมตรซึ่งจะให้ความมั่นใจในส่วนของการที่เราใช้ในพื้นที่จำกัด แล้วก็ฐานที่ค่อนข้างจะมั่นคง ในส่วนของใบเกตเนี่ยขนาดความยาวจะเท่ากับตัวรถก็คือ 170 เซนติเมตรนะครับ สามารถกดลงพื้นดินได้ 37 เซนติเมตรแล้วก็ยกสูงจากพื้นได้ 37 เซนติเมตร ในส่วนของการออกแบบเนี่ยออกแบบให้มีส่วนโค้ง การดันดินเนี่ยดินมันจะต้องม้วนไปข้างหน้า ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้ม้วนไปข้างหน้าอย่างง่ายดายนะครับ ไม่มีดินไหลย้อนกลับ อันนี้ในส่วนของบูมนะครับ เนื่องจากตัว 35U เนี่ยเราออกแบบให้ใช้ในพื้นที่แคบ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสวิงบูมเนี่ย สามารถ เคลื่อนย้ายโดยที่ตัวห้องโดยสารเนี่ยไม่เคลื่อนไปด้วยนะครับสวิงบูมเนี่ย เราสามารถใช้ได้ในพื้นที่แคบค่อนข้างดี ในพื้นที่แคบเช่นในถ้ำในอุโมงค์ส่งน้ำอะไรต่างๆ ในส่วนของบุ้งกีนะครับขนาดของบุ้งกีคือ 0.12 คิว บุ้งกีเนี่ยผลิตออกมาจากโรงงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีการเสริมความแข็งแรงด้วยท่อนเหล็กอยู่ 4 อันนะครับ ตัวเนี้ย ให้ผู้ใช้งานเนี่ยได้มั่นใจได้เลยว่าความแข็งแรงของบุ้งกีตัวเนี้ยใช้งานได้ดีนะครับ พร้อมกับการรับประกันจากโรงงาน ในส่วนของอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ก็คือ line piper ตัวนี้สามารถติดตั้งกับอุปกรณ์เสริมอื่นๆได้ เช่นหัวเจาะ หัวหนีบ อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลย การออกแบบเนี่ยป้องกัน การกระแทกเป็นอย่างดีนะครับ ในส่วนของตัวเกจ สายไฮดรอลิกด้านล่างเนี่ยถูกปกป้องกันอย่างดี เพื่อป้องกันการชนกับหิน ข้างล่างใต้ท้องนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์และการบำรุงรักษานะครับ SANY ตัว 35U ตัวนี้ถูกออกแบบให้บำรุงรักษาได้ง่าย เราสามารถเปิดได้เลยนะครับสำหรับผู้ใช้นะครับ สามารถดูแลรักษา 1. น้ำมันเครื่อง ตัวนี้นะครับ 2. การเติมน้ำมันแล้วก็กรองน้ำมัน ตัวนี้สามารถดูแลรักษาโดยการเปิดตัวนี้2ตัวนะครับการดูแลรักษาง่ายมากนะครับตัวนี้เราสามารถเปิดแล้วก็ถูกออกแบบให้ดูแลรักษาในพื้นราบครับในส่วนตัวนี้จะเป็นตัว รังผึ้งกับตัวกรองอากาศนะครับ เปิดออกมาเป่าได้เลยตัวนี้ ครับแล้วก็ใส่เข้าไป ก่อนใช้เราก็มาดูนิดนึงในส่วนของไอ้ตัวกลางเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวระดับน้ำ ตัวกรองน้ำมัน แล้วก็น้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ดูแลรักษาง่ายครับรุ่นนี้ไม่ต้องยก ไม่ต้องขึ้นที่สูงดูเครื่องยนต์ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ของยันม่านะครับขนาด3สูบ 1,642 ซีซีให้กำลังสูงสุดที่ 27 แรงม้าที่ 2,200 รอบห้องเครื่องของตัว SANY เนี่ยถูกออกแบบให้ใช้งานได้คุ้มค่ากับพื้นที่นะครับของผมเนี่ยน้ำหนักที่ 85 กิโลกรัมที่ 170 เซนติเมตรความสูงนะครับ ลองเข้าไปนั่งดู คอนโซลเนี่ยถูกออกแบบให้เราใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะครับจอแสดงผลเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ในส่วนของตัวควบคุมอาร์มแล้วก็ตัวบูมนะครับใช้งานได้ดีไม่แข็งไปหรืออ่อนไปนะครับให้ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากครับต่อไปดูเรื่องกระจกนะครับกระจกตัวนี้ถูกออกแบบให้เป็นกระจกนิรภัยสามารถเปิดได้ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ หรือว่า ต้องการรับลมธรรมชาตินะครับเราก็สามารถเปิดไปได้เลยตัวนี้ ทางออกฉุกเฉิน
เราจะมาคุยเรื่องเจ้าตัว SY35U กันนะฮะ การใช้งานเนี่ยในที่แคบ หรือว่าเป็นงานอุโมงค์นะฮะ สามารถเข้าไปได้ง่ายนะครับ ตัวรถของมันเนี่ยความยาวไม่ถึง 3 เมตรนะฮะ แล้วก็สามารถไปหน้างานไหนก็ได้ เราสามารถเอาขึ้นรถ 6 ล้อไปได้เลยทันทีนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาลองฟังเสียงเจ้า SY35U กัน ว่าเสียงเครื่องยนต์เนี่ยจะเบามากแค่ไหนนะครับ ในมาตรฐาน 95 เดซิเบลนะครับพี่ทิวลองสตาร์ทดูหน่อยสิครับ
ดูเสียงในห้องเครื่อง
เห็นหรือยังครับท่านผู้ชม แทบจะไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับลองปิด พี่ทิวลองดูสิครับว่าเสียงในห้องโดยสารเนี่ยมันจะดังแค่ไหน เป็นยังไงบ้างครับพี่ทิว
เสียงในห้องโดยสารแทบไม่ได้ยินเลยครับ
มันเงียบจริงๆนะครับ เหลือเชื่อเหลือเกินนะฮะ ถังน้ำมันอยู่ที่ 40 ลิตรนะครับ เฉลี่ยถ้าเร่งเครื่อง 50-60% นะครับ จะกินน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 2.5 ลิตรต่อ 1 ชั่วโมง แต่ถ้า 80-100% จะกินน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 3 ลิตรต่อ 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าทำงาน 8 ชั่วโมงต่อ 1 วัน จะกินน้ำมันประมาณ 20-22 ลิตรครับสำหรับลูกค้า ที่ต้องการรถขุดเล็กกระทัดรัดนะฮะ น้ำหนักเบาเสียงเครื่องเงียบนะครับ สนใจติดต่อเราได้ทันทีนะครับ บริษัท Triple T Motor หนึ่งเดียวในภาคเหนือนะฮะ รถขุด SANY ครับผม
ตอนนี้ก็รถรุ่นเล็กไปก่อนตัว 35U ต่อไปในคลิปหน้าเนี่ยเราขอมาแนะนำในตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เราเข้ามานะครับ
สำหรับผมก๊อฟกับพี่ทิววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ